อันนี้บรรยากาศช่วงเช้าๆนะครับ เดินตามควายนะครับ ว่าจะพามาดู ลูกควายอัปเดตหน่อยนะครับแต่ตอนนี้ เป็นช่วงที่เขา กำลังออกหากินอยู่นะฮะตอนนี้ พี่กอบตอนนี้ควายเป็นยังไงบ้างครับตอนนี้เหลือติดคอกไหมควายพวกเล็กมี
ตอนนี้ทูตเล็กๆที่เกิดใหม่เขาก็จองไว้หมดแล้วครับ
จองให้หมดแล้วเนาะ
ครับ
ไอ้พวกประมาณเดือนสองเดือนนี้ก็ก็จองหมดแล้วใช่ไหม
ไปไปจองหมดแล้วครับ
โอ้ ส่วนใหญ่ไปที่ไหนบ้างครับ
รุ่นนี้มีไปเชียงใหม่สี่ตัว ไปท่าเรือสระบุรีสามตัว
โอ้โห
สิงห์บุรีสองตัว
นะครับเราก็จะได้เห็นนะครับลูกของดอกคูณนะฮะซึ่งตอนนี้ก็อย่างที่บอกนะครับ ถูกพี่น้องเกษตรกรเนี่ยจองไปหมดแล้วนะครับด้วยลักษณะที่จ่ายลูกได้ดีนะครับ แล้วก็ทำให้คนที่มาเห็นเนี่ยชื่นชอบนะครับในพันธุกรรมของเจ้าดอกคูณนะครับ